โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยจะมาสปอยอนิเมะเรื่องเจ้าแห่งดินแดนเฉวี่ยอิงนะครับถ้าเกิดว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งมันก็คืออินทรีหิมะเจ้าดินแดนนะครับผมก็เรื่องเดียวกันนะครับทุกคน EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 15 แล้วก็ 16 นะครับผมก็จะเป็น 2 EP แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูหรือว่าดูมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้ง playlist ไว้ด้านล่างนะครับตั้งแต่ตอนแรกๆมาถึงตอนนี้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นตอนจริงๆมันก็จะเป็นตอนที่ 67 ถึงตอนที่ 68 นะครับผมเป็นซีซั่นที่ 4 แล้วนะฮะโอเคนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเชิญรับชมรับฟังคลิปกันได้เลยตอนที่ 15 หลังจากที่พระเอกนั้นสามารถหนีรอดออกมาจากปีศาจแม่ทัพสาวสุดสวยมาได้ตัวพระเอกเองก็ได้กลับมาหาเจ้าสำนักเฉินนะครับซึ่งตัวเจ้าสำนักเฉินก็เป็นเจ้าสำนักของตระกูลเซียนั่นเองซึ่งตัวเขานั้นก็รู้สึกเป็นกังวลเป็นอย่างมากนะครับถึงแม้ว่าพระเอกนั้นจะสามารถหนีรอดออกมาได้แต่ทว่าในการต่อสู้กับปีศาจแม่ทัพของพระเอกนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับในเรื่องความแข็งแกร่งของพระเอกแล้วยังไม่แข็งแกร่งมากพอนะครับแถมพระเอกนั้นก็ยังเรียกได้เลยว่าเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์ที่สุดของตระกูลเซียของพวกเขาถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นเป็นอะไรไปรับรองว่าตระกูลเซียของพวกเขามันจะต้องลำบากแน่นอนนะครับในการจัดการกับปีศาจนั่นเองสิ่งเดียวที่พระเอกนั้นควรที่จะทำในตอนนี้ก็คือต้องแบบว่าบ่มเพาะพลังให้แข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ก่อนนะครับก่อนที่จะทำการจัดการกับพวกปีศาจพวกนั้นนั่นเองเพราะเนื่องด้วยถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับกองทัพพวกปีศาจแล้วนะครับพวกมันแบบว่าไม่มีขีดจำกัดเลยในกองกำลังของพวกมันนั้นสามารถที่ส่งออกมาโจมตีพวกเขาได้เรื่อยๆต่างจากที่กองกำลังของพวกเขานะครับที่เป็นเผ่ามนุษย์ของตระกูลเซียนั่นเองที่มีขีดจำกัดในกองกำลังของพวกเขานะครับถ้าเกิดว่าสู้ไปแบบนี้เรื่อยรับรองแล้วล่ะก็กองทัพของพวกเขานั้นจะต้องพ่ายแพ้ต่อพวกปีศาจพวกนั้นแน่นอนนะครับจึงทำให้ท่านโซเฉินนะครับตัวเขานั้นก็ได้บอกให้พระเอกนั้นไปฝึกพลังให้แข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ก่อนสามารถเรียนรู้ความหมายที่แท้จริงของทุกสรรพสิ่งนะครับมันก็คือพลังในแท้ของดารานั่นเองถ้าเกิดว่าฝึกสำเร็จวิชานี้แล้วก็ตัวเขานั้นก็จะมีภารกิจอะไรบางอย่างนะครับเพื่อที่จะมอบให้พระเอกนั้นไปทำในครั้งนี้เนื่องด้วยที่พลังของพระเอกนั้นมันต่างจากคนอื่นถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นสามารถฝึกสำเร็จได้มันก็จะมีเพียงแค่พระเอกคนเดียวนะครับที่สามารถไปสืบหาเบาะแสของพวกปีศาจแม่ทัพได้นั่นเองจึงทำให้พระเอกที่ได้รับคำสั่งจากท่านปรมาจารย์เฉินนะครับหัวหน้าของตระกูลเซียตัวเขานั้นก็ไม่รอช้าที่ได้ทำการฝึกพลังหอกของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่งความรวดเร็วหนึ่งการต่อสู้อะไรต่างๆนะครับความวันความคืนไปแบบว่าระยะเวลาหลายวันเลยก็ว่าได้จึงทำให้ในตอนนี้นะครับความแข็งแกร่งของพระเอกนั้นมันก็แข็งแกร่งขึ้นมาอย่างมากไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวเขานั้นฝึกพลังความหมายที่แท้จริงของทุกสรรพสิ่งมันก็คือความหมายที่แท้จริงของในแท้แห่งดาราซึ่งพลังนี้มันก็คล้ายๆกับพลังที่กลางอาณาเขตนะครับมันก็จะมีการสร้างพลังบาเรียขึ้นมาใครที่เข้าไปอยู่ในพลังบาเรียของพระเอกนั้นก็จะเสียเปรียบในการต่อสู้กับพระเอกนั่นเองนะครับและหลังจากที่พระเอกนั้นสามารถฝึกวิชาในแท้ของดาราไปได้ ตัวเขานั้นก็ได้รีบมุ่งเดินทางไปหาท่านโซเฉินในทันทีนะครับซึ่งท่านโซเฉินที่ได้รับรู้แล้วว่าพระเอกนั้นสามารถฝึกวิชานี้ได้ตัวเขานั้นก็รู้สึกทึ่งเป็นอย่างมากเลยทีครับเนื่องด้วยที่ผ่านระยะเวลาไปเพียงแค่ไม่ถึงเดือนเท่านั้นพระเอกก็สามารถทำมันสำเร็จได้แล้วนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องดีของตระกูลเซียของพวกเขาที่ทำการจัดการฆ่ากวาดล้างพวกปีศาจแม่ทัพในครั้งนี้ซึ่งแผนการของท่านโซเฉินนะครับก็ได้มอบแผนที่ให้พระเอกไปซึ่งมันก็เป็นแผนที่ที่แบบว่าพวกปีศาจแม่ทัพมันอาจจะซ่อนอยู่ในแถวๆนั้นเพราะถ้าเกิดว่าพวกเขานั้นคิดที่จัดการกับพวกปีศาจลูกกระจอกก่อนพวกเขานั้นคงไม่สามารถกำจัดมันหมดได้เป็นแน่เนื่องด้วยที่กองกำลังของพวกมันนะครับออกมาเรื่อยๆโดยที่ไม่มีขีดจำกัดเลยแต่ถ้าเกิดว่าจัดการกับพวกปีศาจแม่ทัพก่อนรับรองว่าชัยชนะของพวกเขามันอาจจะเอื้อมเข้ามาถึงใกล้ก็เป็นได้นะครับจึงทำให้พระเอกนั้นที่ได้รับคำสั่งเช่นนี้แล้วตัวเขานั้นก็ได้รีบมุ่งเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆในทันทีซึ่งสถานที่แรกที่พระเอกนั้นมานะครับมันก็คือหุบเขาแห่งมายาเป็นสถานที่ที่ปีศาจสาวมายาอยู่นั่นเองนะครับซึ่งพระเอกที่พยายามที่ตามหาสถานที่ทางเข้าไปสุดท้ายแล้วตัวเขานั้นก็มาเจอทางเข้าในที่สุดนะครับพระเอกนั้นก็ไม่รอช้ามุ่งเดินทางเข้าไปในทันทีและท้ายที่สุดแล้วนะครับพระเอกก็ได้มาเจอจนได้มาเจอกับปีศาจสาวสุดสวยนะครับปีศาจมายานั่นเองซึ่งตัวเธอนั้นก็ได้จับเผ่ามนุษย์มาเป็นจำนวนมากนะครับและก็ได้ทำการดึงดูดพลังจิตวิญญาณเพื่อที่จะมาเสริมพลังความแข็งแกร่งให้กับเธอนะครับแต่ทว่าเนื่องด้วยที่พระเอกนั้นใช้พลังดินแดนแห่งความว่างเปล่าของเขานะครับมันก็คล้ายๆกับพลังล่องหนนั่นเองตัวปีศาจสาวก็เลยไม่ได้รับรู้ที่อยู่และก็ไม่รู้ว่าพระเอกนั้นมาที่นี่นั่นเองนะครับแต่เนื่องด้วยที่พระเอกนั้นมาที่นี่ไม่ได้คิดที่จะมาจัดการเธอแต่อย่างใดนะครับมาตามหาเพียงแค่ปีศาจแม่ทัพเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะทำตามแผนของพวกเขาที่ท่านปรมาจารย์เจินวางไว้ซึ่งพระเอกที่ได้เจอกับปีศาจแม่ทัพตนแรกนะครับมันก็เหลืออีกตั้ง3ตนนะครับที่ตัวเขานั้นจะต้องตามหาพระเอกนั้นจึงได้มุ่งเดินทางไปสถานที่อื่นต่อในทันทีซึ่งสถานที่ที่พระเอกนั้นตามมามันก็คือหุบเขาน้ำแข็งนะครับมันก็จะมีปีศาจน้ำแข็งที่แบบว่าซ่อนตัวอยู่ที่นี่ซึ่งก็ดูเหมือนว่านะครับพระเอกนั้นก็ได้แบบว่ามาเจอกับทางเข้าของมันแล้วพระเอกที่มุ่งเดินทางเข้ามาก็ได้มาเจอกับมันจริงๆครับมันก็คือปีศาจน้ำแข็งปีศาจระดับสูงมีพลังที่อยู่ในระดับกึ่งเทพเลยก็ว่าได้เปรียบในเรื่องของความแข็งแกร่งของเอนะครับพระเอกนั้นก็มีพลังที่ยังไม่ถึงระดับกึ่งเทพนะครับมีเพียงแค่ระดับวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าเรื่องความสามารถความแข็งแกร่งของพระเอกแล้วนะครับถึงจะมีพลังที่ระดับที่น้อยกว่าแต่ถ้าเกิดว่าสู้กันจริงๆนะครับตัวพระเอกเองก็อาจจะสามารถสู้ได้เลยนะครับซึ่งในตอนนี้หลังจากที่พระเอกนั้นได้มาเจอกับปีศาจน้ำแข็งแล้วตัวเขานั้นก็ไม่ได้แสดงตัวออกมาอย่างใดนะครับเนื่องด้วยที่ภารกิจของเขามันไม่ได้มาจัดการกับพวกมันเพียงแค่มาหาที่อยู่ของพวกมันเท่านั้นนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้นะครับมันก็จะมีปีศาจแม่ทัพอีกตนซึ่งก็แบบว่าปรากฏตัวเพียงแค่ร่างมิติเท่านั้นนะครับเพื่อที่มันนั้นจะมาขอสุราชั้นยอดจากศิษย์น้องของมันนั่นเองนะครับจึงทำให้พระเอกที่ได้เห็นโอกาสแบบนี้นะครับตัวเขานั้นก็กำลังตามหาปีศาจแม่ทัพอยู่แล้ว พระเอกนั้นจึงได้มุ่งเดินทางเข้าไปในประตูมิตินั้นในทันทีนะครับจนท้ายที่สุดแล้วนะครับการสำรวจปีศาจหาปีศาจแม่ทัพของพระเอกในครั้งนี้ มันก็จะมีทั้งหมด 4 ตนนะครับจึงทำให้พระเอกนั้นก็เลยแบบว่าทำภารกิจสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และหลังจากนั้นพระเอกนั้นก็ได้ส่งข้อมูลไปบอกแก่ปรมาจารย์เฉินนะครับเกี่ยวกับสถานที่ที่อยู่ของแม่ทัพปีศาจนะครับซึ่งปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดมันก็คือแม่ทัพปีศาจคิวโลเป็นศิษย์พี่ใหญ่นะครับและรองลงมาก็จะเป็นปีศาจน้ำแข็งนะครับในความแข็งแกร่งของมันที่อยู่ในระดับกึ่งเทพแล้ว เรียกได้เลยว่าอยากที่สามารถจัดการได้เช่นกัน และปีศาจอีก2ตนที่เหลือนะครับเป็นปีศาจแม่ทัพศิษย์น้องเล็กสุดตัวพวกเขานั้นก็มีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับกึ่งเทพ แต่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในด้านความแข็งแกร่งของท่านวุโสในตระกูลเซีย ก็จะสามารถจัดการพวกมันได้อย่างง่ายดายอย่างแน่นอนนะครับและหลังจากที่ท่านปรมาจารย์เฉินได้รับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับปีศาจที่พระเอกไปหามานะครับตัวเขานั้นก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากไม่คิดเลยว่าพระเอกนั้นจะสามารถทำภารกิจสำเร็จลุล่วงได้เร็วขนาดนี้ จึงทำให้ท่านปรมาจารย์เฉินนะครับก็เลยได้แบบว่าส่งข่าวบอกแกท่านวุโสระดับกึ่งเทพทุกคน เพื่อที่จะมุ่งเดินทางไปที่จุดที่พวกปีศาจอยู่ และก็กำจัดมันให้สิ้นซากนั่นเองนะครับเพราะถ้าเกิดว่ากำจัดพวกปีศาจแม่ทัพก่อน พวกเขานั้นก็คงจะได้รับชัยชนะในการต่อสู้ในครั้งนี้ ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับจึงทำให้เหล่าท่านอาวุโสคนอื่นๆที่ได้ยินแบบนี้ พวกเขานั้นก็ได้รวมตัวกันในทันทีนะครับมุ่งเดินทางไปสถานที่ต่างๆ โดยท่านอาวุโสหยวนนะครับตัวเขานั้นก็มีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับกึ่งเทพ เรียกได้เลยว่าแบบว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับในการจัดการกับปีศาจแม่ทัพขี้เหล้านะครับจะเรียกแบบว่าปีศาจแม่ทัพขี้เหล้าอะไรกันนะมันชอบกินเหล้านั่นเองนะครับในความแข็งแกร่งของท่านอาวุโสหยวนนะครับตัวเขานั้นก็ได้ปรากฏตัวออกมาเลยได้ทำการใช้พลังนะครับเป็นพลังโซ่ตึงมันไว้ และก็จับตัวมันเอาไว้ จนตัวมันไม่สามารถขยับตัวได้นะครับถึงแม้ว่ามันในตอนนี้พยายามที่จะเกียกตะกาย และก็เอาชีวิตรอดให้จงได้ แต่ทว่ามันก็ไม่ทันแล้วนะครับเพราะท่านอาวุโสหยวนได้ทำการใช้พลังกงจักรของเขานะครับหั่นมันเป็นชิ้นและท้ายที่สุดแล้ว ก็สามารถเอาชนะมันลงได้ในที่สุด ส่วนทางฝั่งของท่านอาวุโสใหญ่ของตระกูลเซียนะครับตัวเขานั้นก็ได้มาปรากฏอยู่ที่ถ้ำของพวกปีศาจมายา ซึ่งปีศาจมายานะครับถึงแม้ว่าตัวมันนั้นจะแข็งแกร่งมากๆแต่เนื่องด้วยถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในความแข็งแกร่งท่านอาวุโสสูงสุดของตระกูลเซียแล้ว มันก็เรียกได้เลยว่าต่างชั้นกันมากนะครับเพียงแค่การโจมตีเดียวเท่านั้น ตัวท่านอาวุโสสูงสุดก็สามารถจัดการฆ่ามันลงได้อย่างง่ายดายส่วนทางด้านของท่านอาวุโสสาวสุดสวยนะครับตัวเธอนั้นที่เข้ามาจัดการกับปีศาจแม่ทัพคิวโล ในด้านความแข็งแกร่งของปีศาจแม่ทัพคิวโลแล้วนะครับตัวแม่ทัพคิวโลนี้จะแข็งแกร่งที่สุดในพวกปีศาจแม่ทัพเลยก็ว่าได้ ซึ่งในการต่อสู้ของเธอนะครับถึงแม้ว่าตัวเธอนั้นจะแข็งแกร่งมากๆ แต่ในการจัดการกับปีศาจคิวโลนี้ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับจึงทำให้ทั้งสองนั้นก็เข้าต่อสู้กันอย่างสูสีและทางด้านของพระเอกนั้นที่ได้เข้ามาต่อสู้กับพวกปีศาจน้ำแข็งนะครับซึ่งในความแข็งแกร่งของพระเอกในตอนนี้ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้นะครับพระเอกนั้นไม่สามารถต่อสู้และก็จัดการมันได้เลยเรียกได้เลยว่าพระเอกนั้นเกือบถูกมันฆ่าเลยก็ว่าได้ในตอนนั้นแต่ในตอนนี้มันก็ต่างจากเดิมแล้วนะครับในเรื่องความแข็งแกร่งของพระเอกในการใช้หอกของพระเอกนั้นมันแข็งแกร่งขึ้นมาอย่างมากถึงแม้ว่าพระเอกนั้นจะมีพลังอยู่ในระดับวิญญาณศักดิ์สิทธิ์แล้วถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในระดับกึ่งเทพแล้วนะครับที่จริงมันจะไม่สามารถสู้ได้เลยแต่เนื่องด้วยที่เป็นพระเอกของเรื่องนะครับในการจัดการต่อสู้กับปีศาจแม่ทัพน้ำแข็งตนนี้พระเอกนั้นดูเหมือนว่าจะได้เปรียบเป็นอย่างมากนะครับซึ่งมันก็ไม่สามารถที่ทำอะไรพระเอกได้เลยถูกพระเอกโจมตีเพียงแค่ฝ่ายเดียวเท่านั้นจึงทำให้ตัวมันที่คิดว่าไม่สามารถสู้พระเอกได้แน่นอนนะครับจะต้องหนีเอาตัวรอดให้จงได้มันจึงได้ทำการโจมตีพระเอกไปและก็ได้รีบหนีออกไปจากที่นี่ในทันทีเพื่อที่ตัวมันจะกลับไปหาปีศาจแม่ทัพคิวโลนั่นเองนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่ามันก็จะไม่ง่ายอย่างที่มันคิดหนึ่งโดยในตอนนี้มันก็มีท่านอุโสชวินอีนะครับซึ่งท่านชวินอีก็ดูเหมือนว่าปีศาจแม่ทัพน้ำแข็งที่เห็นนะครับจะรู้จักหนึ่งโดยที่ท่านอุโสชวินอีนะครับก็เป็นหนอนบอนไซในตระกูลเซียและก็ยังอยู่กับฝ่ายปีศาจนั่นเองแต่ที่แม่ทัพชวินอีมาในวันนี้นะครับไม่ได้มาช่วยมันแต่อย่างใดหนึ่งโดยที่มันทำภารกิจพลาดนะครับเกิดว่ามันรอดออกไปได้ตัวเขาน่าจะต้องถูกเปิดเผยอย่างแน่นอนและท่านอุโสชวินอีที่มาในวันนี้ก็เพื่อที่จะมาฆ่าปิดปากมันนั่นเองนะครับและหลังจากนั้นตัวเขานั้นก็ได้ทำการใช้พลังของเขาซึ่งมันก็เป็นพลังไฟอันร้อนแรงในการจับตัวมันเอาไว้และไม่นานพระเอกนั้นก็ได้ปรากฏตัวมาถึงที่นี่พอดีนะครับจึงทำให้ทั้งสองในตอนนี้ก็พยายามที่เข้าต่อสู้กับมันไปจึงทำให้ปีศาจน้ำแข็งนะครับตัวมันก็ไม่ยอมอยู่แล้วก็พยายามที่ใช้พลังสุดแข็งแกร่งของมันที่มีนะครับพยายามที่โจมตีทั้งสองกลับไปแต่ก็ดูเหมือนว่าท่านอุโสชวินอีนั้นจะมีแผนการที่จัดการกับมันได้อยู่แล้วนะครับตัวท่านอุโสชวินอีจึงบอกให้พระเอกนั้นไปโจมตีและก็ทวงเวลาเอาไว้ก่อนที่เขานั้นจะทำการรวบรวมพลังไฟสุดแข็งแกร่งในการโจมตีมันเข้าไปแบบเต็มๆนะครับและการโจมตีเดียวเท่านั้นก็สามารถจัดการฆ่าปีศาจน้ำแข็งนี้ลงไปได้แล้วซึ่งพระเอกนั้นก็ได้กล่าวขอบคุณท่านอุโสชวินอีนะครับเพราะถ้าเกิดว่าท่านอุโสชวินอีมาไม่ทันปีศาจตนนี้มันก็จะสามารถหนีรอดออกไปได้แน่นอนนะครับและเมื่อภารกิจกำจัดปีศาจน้ำแข็งเสร็จสับเรียบร้อยพระเอกก็ได้ชวนท่านอุโสชวินอีนะครับมุ่งเดินทางไปกวาดล้างกับปีศาจตนอื่นต่อแต่ทว่าท่านโซชวินอีก็ได้ตอบปฏิเสธพระเอกไปและบอกให้พระเอกนั้นรอที่นี่รอฟังข่าวดีจากกองทัพอื่นๆจะดีกว่าซึ่งก็ดูเหมือนว่าตัวเขานั้นจะมีแผนการที่จะทำอะไรบางอย่างอยู่ด้วยอีกเช่นกันนะครับไม่รู้ว่าจะทำการโจมตีหรือฆ่าพระเอกหรือเปล่าแต่ก็จบไปใน EP ที่ 16 ก่อนนะครับคือเรื่องนี้ห่างหายไปนานมากนะครับผมก็จะกลับมาทำให้มันจบเลยแล้วกันนะครับเหลืออีกไม่กี่ตอนเท่านั้นซึ่งเรื่องนี้ก็จะมีทั้งหมด 78 ตอนนะครับตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ 67 แล้วก็ 68 นะครับสำหรับใครที่อยากจะดูถูกลิขสิทธิ์สามารถไปดูได้ที่ FVTV เท่านั้นนะครับผมก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ